เองโจรมันก็ทำหน้าที่ของโจรมันก็ทำหน้าที่หลอกพวกมึง เนี่ยพวกมึงทำหน้าที่ประชาชนถ้ามึงโดนหลอกมึงก็ไปแจ้งตำรวจไม่ต้องมาแจ้งกูไม่ต้องมาบอกกูพอโดนเขาโกงก็เอ้ยตำรวจไม่เก่งจับโจรไม่ได้นะไอ้เจ้าของเพจไม่ดูเลยเนี่ยมันมีเพจปลอมไม่แจ้งความไม่นู่นไม่นี่ไอ้ควายมึงนั่นแหละ ดูให้ดี มึงนั่นแหละที่โดนเขาหลอกมึงนั่นแหละที่เดือดร้อนมึงนั่นแหละที่โง่มึงนั่นแหละที่ควาย นะไม่ต้องไปโทษใคร เข้าใจป่ะ
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงมุมมองการใช้ชีวิตของผู้ชายอัมพวาเท่านั้น อาจมีคำพูดที่ดูหยาบคายและแสลงใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นแค่ของถูกไงตาโตไงโอ้ยถูกอยากซื้อเนี่ยมันอย่างนั้นอย่างนี้บางคนโดนหลอกไปแล้วก็มานั่งเล่าให้ผมฟังนะว่ามึงเอาเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้ตำรวจฟังกูเป็นพ่อค้ากูไม่ใช่ตำรวจกูไม่ได้เรียนในร้อย กูจะไปจับโจรยังไง นะมึงใครโดนโกงโดนอะไรมึงก็ไปแจ้งความไม่ต้องมาแจ้งกูเออเนี่ยเขาเอารูปมาเหมือนพี่เลยไอ้เหี้ยเขาจะเอารูปใครมาก็ได้เขาจะไปก๊อปรูปในอินเทอร์เน็ตเอารูปเสกโลโซมาก็ได้แล้วเขาไปบอกมึงว่าเขาเป็นเสกโลโซมึงก็โง่เชื่อเขาจริงๆแล้วละโมบคนเราละโมบโลภมากอยากได้เงินเขาอยากได้ของถูกจากเขา นะพอโดนเขาโกงก็เอ้ยตำรวจไม่เก่งจับโจรไม่ได้นะไอ้เจ้าของเพจไม่ดูเลยเนี่ยมันมีเพจปลอมไม่แจ้งความไม่นู่นไม่นี่ไอ้ควายมึงนั่นแหละ ดูให้ดี มึงนั่นแหละที่โดนเขาหลอกมึงนั่นแหละที่เดือดร้อนมึงนั่นแหละที่โง่มึงนั่นแหละที่ควาย นะไม่ต้องไปโทษใคร เข้าใจป่ะ เหมือนมึงขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรถล้มกลางแยกไฟแดง ขับรถไปโคมคามล้มกลางแยกไฟแดงมึงบอกตำรวจไม่ดีไม่บอกให้ใส่หมวกกันน็อกไอ้เหี้ยก็หัวมึงไง มึงต้องดูแลหัวมึงเองเฮ้ยผู้ชายมาพูดเนี่ยเหี้ยมึงกูสัตว์มัน มันเหมือนด่ากันไม่ได้ด่าคือเพื่อนกันผมเห็นว่าคุณเป็นเพื่อนกับผมผมก็เป็นเพื่อนกับคุณคุยกันแบบนี้ นะนึกแบบสมมติเราโทรให้เพื่อนกูกำลังจะเข้าไปบ้านมึงเว้ยเออเพื่อนบอกเออมึงซื้อหมูย่างมาด้วยซื้อเหล้ามาด้วยสัตว์เออเดี๋ยวไปแดกเหล้ากันนี่คือเพื่อน ไม่ใช่แบบเออคุณคุณคุณเพื่อนขอรับเดี๋ยวขออนุญาตซื้อเหล้าเข้ามาฝากผมนะครับแล้วก็ขอหมูย่างอีกยี่สิบบาทนะครับมันมันมันไม่ใช่เพื่อนอ่ะเข้าใจป่ะ บางทีที่ผมพูดหยาบเนี่ยใครที่ไม่ใช่ เอฟ ซี เราเอ้ยเฮียมึงพูดจามาด่าไม่ได้ด่า คือเพื่อนพูดกันแบบนี้ส่วนถ้ามันเป็นโจรเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องราวของตำรวจไป ใครที่โดนมันหลอกเนี่ยก็ไปแจ้งความก็แค่นั้น ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองโจรมันก็ทำหน้าที่ของโจรมันก็ทำหน้าที่หลอกพวกมึง เนี่ยพวกมึงทำหน้าที่ประชาชนถ้ามึงโดนหลอกมึงก็ไปแจ้งตำรวจไม่ต้องมาแจ้งกูไม่ต้องมาบอกกู บอกผมผมช่วยอะไรได้อะ เข้าใจป่ะ คนที่เขาปฏิบัติหน้าที่ของเขาเขารับเงินเดือนทุกเดือนในหน้าที่ว่าเขาเป็นคนที่เขาจะต้องไปจับโจรเขายังทำไม่ได้เลยผมเป็นพ่อค้า